Hello Hello どうせよ目の前の Wonderland。
スタンドアンドドロー。進むべき道を切り開け。ライドドラゴニックバンキッシャー。ジェネレーションゾーン解放。立ちふさがる全てを超えた時、竜は天をつかむ。ストライドジェネレーション。ジェネレーションゾーン解放。今こそ示せ、竜王の遺伝子。ストライドジェネレーション。
ผมสวัสดีทุกคนผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนี่ครับอยู่ช่องเซเรนและอยู่กับเกมในการสโลว์เล้งครับผมนะ และครั้งนี้เราอยู่กับในอีเวนต์ของผมนะของแคสเซเลนนารุคามิครับผมนะ ซึ่งก็เป็น รอบที่3แล้วผมนะที่นารุคามิผมได้มาเป็น แคนอีเวนต์ของผมนะในครั้งนี้เองเนี่ยนั่นเองครับผมนะ โอเคก่อนจะไปรับชมกันนะผมนะก็ฝากกดแชร์กดติดตามนะครับผมนะเพื่อเป็นใจในการทำคลิปของผมต่อไปด้วยครับผมนะโอเคครับผมแล้วก็ไปดูเลยครับผม โอเคผมเรามาดูกันที่วิธีการเล่นนะก่อนนะครับผมนะ ซึ่งวิธีการเล่นแล้วก็เริ่มจากการหาตัวเว้นผมนะซึ่งกับตัวเว้นได้จากการ ใช้ stamina ผมนะในการเล่น Character Fight ผมนะเพื่อทำเราได้ตัวสคริปต์มานั่นเอง เพื่อทำเราได้ตัวอีเวนต์มานี่ครับผมเรา เล่นไปเราก็จะอัพ stage ไปเรื่อยผมนะเราก็จะเจอของ บอสนั่นเองผมมาของอีเวนต์นั่นเองถ้าเกิดเราเจอแบ็คแวงเกอร์ผมนะเราก็จะได้แต้มคูณ3ผมนะ จากที่เราเอาชนะแบ็คแวงเกอร์ได้เองครับผมโอเคแล้วเราก็นำผมนะ เหรียญที่ได้จากการเล่นอีเวนต์ของเราไปแลกในร้านค้าเองครับผมนะ ซึ่งก็จะมีการจัดดับได้เองครับผมนะตาม ที่อยู่ผมนะหลังจบอีเวนต์นั่นเองครับผมนะ ซึ่งเราสามารถใช้ตัวสคริปต์ผมในการข้ามสคริปต์ boss fight ได้นี่ผมนะหลังจากที่เราเอาชนะ boss fight ได้แล้ว3ครั้งนั่นเองครับผมโอเค boost skin ในนี้ครับผมนะก็จะมีของมามูรุผมนะของลินของคาซามะแล้วก็ของชิออนนั่นเองครับผม โอเคผมนะเรามาดูที่ภารกิจนะผมนะที่ภารกิจประจำวันของอีเวนต์นี้ครับผมนะก่อนจะเกิดเราเล่นชนะผมใน อีเวนต์ได้ผมนะ5ครั้งผมนะเราก็จะได้600เหรียญนี้ผมนะและถ้า10ครั้งก็จะได้3,000เหรียญนี้ผมนะ ซึ่งก็เป็นภารกิจประจำวันนะผมนะก็สามารถทำได้ทุกวันได้นี่ผมนะ ที่ผมนะทำได้เลยนะผมนะ เกิดเราไปถึง stage ที่5ผมนะที่10 15ผมนะก็จะได้2การ์ดผมนะของเรนนี่เองก็ผมนะรวมมาแล้ว5ซองนี่ผมนะ แล้วก็ถ้าเป็น stage ที่20ผมเราจะก็ได้ sleeve เป็นของ ลาย Resident ของผมนะ แล้วถ้าเกิดเราเอาเจแบ็กแวนกโลผมนะสามารถเอาชนะได้ผมนะเราก็จะได้ตัวสคริปต์ผมนะ ชนะ1ครั้ง5ครั้งก็10ครั้งผมนะรวมแล้วได้มา15ตัวสคริปต์เลยเอง เราดูที่ร้านค้าอีเวนต์นี้กันบ้างครับผมนะ ซึ่งก็จะมีผมนะระดับต่างๆนะผมนะก็ระดับ GR ผมนะก็ใช้ที่3แต้มผมนะ ซื้อครั้งแรก 110% เหลือ 15,000 แต้มเองผมนะ ก็ระดับ triple rare ผมอยู่ที่3แต้มผมนะ10%เหลือ 1,500 แต้มเองผม และส่วนระดับ double rare ผมนะใช้ที่600นั่นเองผมนะ แล้วก็ระดับ rare ผมใช้ที่60เองผมนะแล้วก็ common ผมนะใช้ที่30เองผมนะ นอกจากนั้นก็จะมี sleeve ให้แลกผมนะก็จะมีลายของ Vanquisher VMAX ครับผมนะ แล้วก็ลายของที่นี่มองดากอนเองผมนะ นอกนั้นก็ยังมีซองการ์ดผมนะ ของไททีเน็กผมนะของเรนนี่เองผมนะแล้วก็มีตัวสคริปต์ด้วยนี่ผม โอเคผมเราดูที่สกิลการ์ดบ้างนะผมนะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจาก GR ของครั้งนี้เลยครับผมนะ ก็กับ Conquering Supreme Dragon ผมเราดิก Vanquisher VMAX เองผมนะ ก็มีสกิลผมนะ GX 3เองผมนะอัศนีข้าง5เองผมนะเมื่อนี้โจมตี vanguard ผมนะ ถ้าเกิดฝั่งข้ามมี damage 4หรือต่ำกว่าผมนะ counter blast 2สร้างความเสียหายใครฝั่งข้าม1 damage แล้วก็ที่สองนะเมื่อนี้โจมตี vanguard ผมนะ อยู่นี้จะทำการโจมตี rear guard ผมนะตามจำนวน Vanquisher ที่แหงนหน้าใน G zone ผมนะ ทูเอเซอร์ดอริกเดซิเดนซิเลียน เกี่ยวเมื่อลงมาช่อง vanguard ผมนะ แล้วก็จะมีฮาร์ดเป็นเดซิเดนผมนะ ทำการจีพัฒนาบาร์ผมและแล้วความสามารถ หนึ่งครั้ง turn เมื่อจบการสู้ที่นี้ตัวนี้โจมตีผมนะถ้าการโจมตีนั้นไม่ฮิตนะผมนะ ก็จะคอร์สผมนะคาราบาหนึ่งโซบาสองทิ้งการ์ดมือ2ใบสแตนอยู่นี้จัวการ์ด2ใบ และนี้ได้รอบหนึ่งจบ turn เราเล่นทันเดอร์สเปียร์จารี ที่ช่องเป็นการเจเบก1อัศนีข้าง2ใน turn คุณอยู่นี้ได้รับพลังบวก 4,000 และที่ของฝั่งข้ามทั้งหมดไม่สามารถ intercept ได้ ที่2เมื่อช่อง vanguard คาราบา1โซบา1ดูการ์ด5ใบบนสุดของกองการ์ดหากการ์ดมีคำว่าอัศนีข้าง1ใบขึ้นมือ ไวเวิร์นดิเฟนเดอร์เก้า ที่ช่อง rear guard เจเบก1อัศนีข้าง2เมื่อการสู้ทีนี้ boost ให้อัศนีข้างสมบัติ1มีทะเลกลางของคุณ1ใบ และนำนี้กลับขึ้นมือและ retire rear guard ของฝ่ายตรงข้าม1ใบแบบสุ่มจากข้างหลัง กาวเบดดิ้งเจอรัลวิสแฮมมีช่องในการ rear guard อัศนีข้าง2วันนี้โจมตี hit vanguard คาราบา1โซบัส1ดูการ์ดตามจำนวนเท่ากับ การ์ดที่ได้ไปโซนของฝั่งตรงข้ามและ call การ์ด2ใบที่มีความสามารถอัศนีข้าง ช่อง rear guard จบ turn ใบเหล่านั้น เยเซอร์ดาวนิกเดสไซ เมื่อช่อง rear guard ถ้าเป็นการกดเป็นเรสเดนต์คาราบา1 retire rear guard ของฝั่งตรงข้ามแบบซูมจากข้างหลัง ที่2เมื่อเรสเดนลงช่อง vanguard นำนี้เข้า soul และ retire rear guard ในแถวหน้าของฝั่งตรงข้าม1ใบ ไทนี่มองดราก้อน คิวช่อง rear guard อัศวินข้างหนึ่งยูนี้โจมตี vanguard พลังบวก 2,000 ในการสู้ ที่2จีเบก1ถ้า vanguard คุณเป็น Vanquisher นามิเข้า soul และได้รับความสามารถ เมื่อยูนี้โจมตี vanguard สามารถโจมตี rear guard จากข้างหลังได้ เลเซอร์ไซเชอร์ดากอน ช่อง rear guard จีเบก1วันนี้นี้ boost hit vanguard ถ้า vanguard คุณเป็นเดซิเดนเข้าที่ชาร์จ1ที่2หนึ่งครั้ง turn vanguard เดซิเดนคุณโจมตีและการตีนั้นไม่ hit soul charge 1เดมนิกดากอนเบอร์เซอร์เกอร์ มานัส อยู่ช่อง vanguard rear guard จีเบก1วันนี้โจมตี vanguard พลังบวก 4,000จบการสู้ ที่2อัศวินข้างหนึ่งนี่โจมตี hit rear guard บายการ์ดได้โซนของฝั่งตรงข้ามหนึ่งใบ ชูอาร์คดากอน ลงช่อง vanguard คาราบ้านหนึ่งโซบ้านหนึ่ง มีทาริการ์ดในฝั่งตรงข้าม ในแถวหน้าหนึ่งใบ และบาย drop zone ฝั่งตรงข้ามหนึ่งใบ คิว2อาทิข้าง2ใน turn คุณอยู่ที่พลังบวก 3,000 แล้วก็แดนเซอร์ฟาไท อาทิข้าง2มือช่อง rear guard soul blast 1จั่วการ์ดหนึ่งใบ จินออฟเรนี่และสตอม จีเบก1ลงช่อง rear guard นี้รับพลังบวก 3,000 และ unit ของคุณหนึ่งใบรับความสามารถ2 vanguard rear guard อัศวินข้างหนึ่งวันนี้โจมตี hit vanguard มีทาริกาของฝั่งข้ามแบบซูมจากข้างหลังหนึ่งใบ และบายการ์ดในโซนของฝั่งตรงข้ามหนึ่งใบ ฮัสติกดราโคคิด กิช่อง rear guard อัศวินข้างหนึ่ง วันนี้ boost พลังบวก 2,000 จากการสู้ ช่อง rear guard จีเบก1ใน turn คุณ เมื่อ rear guard อื่นของฝั่งตรงข้ามถูก retire ด้วยความสามารถของการ์ด retire นี้และเลือก retire rear guard ฝั่งตรงข้ามแบบสุ่มจากข้างหลังหนึ่งใบและบาย การ์ดจาก drop zone ฝั่งตรงข้ามหนึ่งใบ เอเซอร์แอมโมดิอัสดอกูล คือช่อง rear guard เมื่อการเดซิเดนของคุณโจมตี hit vanguard คุณสามารถนำนี้เกือบขึ้นมือได้ โพสตาเอเซอร์ซูตัน คือช่อง rear guard เมื่อเรซิเดนของคุณเป็น vanguard โจมตีสามารถ counter blast 1พลังบวก 5,000 จบ turn คิว2เมื่อ vanguard ที่เป็นเรซิเดนของคุณโจมตี retire นี้ และ vanguard ของคุณพลังบวก 5,000 จบ turn ซูมได้ดากูลในการ rear guard อัศวินข้าง2 counter blast 1 unit ทั้งหมดในแถวหน้าของคุณที่มีความสามารถอัศวินข้างพลังบวก 2,000 จบ turn เลเซอร์ไรซิ่งฟินิก กิวช่อง rear guard เมื่อการเรซิเดนของคุณโจมตีสามารถ counter blast 1เลือก unit ใบอื่นของคุณ1ใบบวกพลัง 4,000 จบ turn การ์ดท็อกซิกเรเซอร์เซลโบ InShot การ์ด เมื่อการ์ดที่ปิดเดสแดนคุณโจมตีสามารถคาราบัตหนึ่งเลขการ์ดอื่นของคุณไว้บวกพลัง 4,000 จบเทิร์น นี่ก็เป็นทั้งหมดของ การรีวิวของผมนะของแคฟเฟเล่นนารุคามิผมนะที่มาในรอบที่3ตรงนี้เองครับผมนะ ซึ่งก็มากันอย่างยาวนานมากผมนะสำหรับแคนไปเล่นของนารุคามิเองครับผมนะ ก็สำหรับใครมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็สามารถมาคอมเมนต์สอบถามพูดคุยเพิ่มเติมในล่างได้ผมนะ ซึ่งถ้าใครชอบนี้ก็ฝาก กดไลค์แชร์กดติดตามผมนะเพื่อในใจในการทำคลิปของผมต่อไปด้วยนะครับผม และสำหรับการรีวิวแคนเฟเล่นของนารุคามิในครั้งนี้ขอ จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
君の言葉が羽になってイメージを描くよ。毎日が出会いの旅、飛んでゆこう虹色の空に。